เมื่อสัก30 ปีก่อนเนี่ยมีการเริ่มต้นสิ้นสุดของยุคคอลลาเจนแล้วก็มีการเริ่มต้นของยุคไฮยาลูแรนคือ hyaluronic acid ก็คือเป็นสารที่ว่าหลักๆเลยเนี่ยผมว่าแรกๆเลยฉีดร่องแก้มกับฉีดมุมอื่นเนี่ยฉีดไม่ค่อยเยอะเพราะส่วนใหญ่ปัญหาร่องแก้มเป็นปัญหาหลักพอฉีดไปแล้วเนี่ยผลค่อนข้างดีอยู่ได้ประมาณสักปีหนึ่งแต่ว่าวิธีการคิดค้นก็คือทำให้มันอยู่ได้ยาวนานขึ้นอย่างมากก็คือประมาณสักจากการที่มันอยู่ได้ 6 เดือนใช่ไหมก็อยู่ได้ประมาณปีหนึ่งแต่เรื่องความปลอดภัยคือปลอดภัยเพราะว่าไม่มีสารตกค้างเทียบกับสารที่มันอยู่ยาวนานก็คือสารที่เป็น permanent ต้องเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งว่าไอ้พวกสารเติมเต็มเนี่ยมันมี 2 กลุ่ม กลุ่มที่อยู่ได้ถาวรก็คือกลุ่มที่ permanent และกลุ่มที่ไม่ถาวรก็คือกลุ่ม non permanent กลุ่มที่ปลอดภัยเป็นกลุ่ม non permanent ก็คือกลุ่มที่ได้อยู่ไม่ถาวร เพราะว่ามันจะไม่มีสารตกค้างเลยหลังจากที่ผ่านไปประมาณสัก 6 เดือนหรือปีหนึ่งหรือปีครึ่ง เพราะว่าอย่างมากที่สุดก็ประมาณสักปีครึ่ง แต่ว่าถ้าสารที่มันอยู่ถาวรก็คือพวกซิลิโคนเหลวพวกนี้มันไม่ค่อยปลอดภัย เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันมีสารตกค้างที่บางทีมันก็เกิดปัญหาว่าตำแหน่งนั้นอาจจะฉีดผิด หรือว่าฉีดไม่ค่อยดี หรือว่าอยู่ไปนานๆก็มีปัญหาขึ้นมา หรือว่าการติดเชื้ออะไรอาจจะเกิดขึ้นได้มากกว่า กลายเป็นว่ากลุ่มสารที่เป็นไฮยาลูแรนเนี่ยก็เป็นตัวฮีโร่ในยุคหลังจากคอลลาเจนขึ้นมา หลังจากฉีดมาแล้วประมาณสัก10 ปี สิ่งที่เกิดขึ้นเลวร้ายกว่านั้นเยอะก็คือมีคนไข้ตาบอดเคสแรกๆในอเมริกา สมัยก่อนเนี่ยประมาณสักที่ผมประชุมสัก15 ปีถึง 20 ปีก่อนเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเรื่องแรกเลยนะหลังจากที่เขาฉีด filler ไอ้กลุ่ม HA มาสัก10 กว่าปีเนี่ยมีคนไข้ที่ตาบอด ตาบอดเคสแรกเนี่ยเกิดขึ้นในแถวๆประเทศอเมริกาเป็นหลักเพราะว่าเขาฉีดเยอะ การที่คนไข้จะมีตาบอดเยอะหรือน้อยอยู่ที่ว่ามีการฉีดในคนไข้เยอะหรือน้อย แต่ว่าการฉีดในอเมริกาสมัยก่อนฉีดเยอะมาก แล้วก็มีคนไข้ตาบอดตอนนี้ต้องไปหาสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำให้คนไข้ตาบอด ก็ไปเจอที่ว่ามันก็เข้าไปในเส้นเลือดที่อยู่ในเส้นเลือดดำที่อยู่ในบริเวณรอบๆลูกตา แล้วเข้าไป obstruct ตัวเส้นเลือดที่เป็น central artery ของตัว central retinal artery เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ตาบอด แต่การเกิดตาบอดเกิดถาวร เพราะว่าแก้ไขไม่ได้ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีการหาสารที่ทำให้ hyaluronic acid สลาย ก็คือเรียกว่า hyaluronidase แล้วสมัยก่อนที่เคสที่มีการตาบอดครั้งแรกที่เราเคยไปดูที่อเมริกาเมื่อสมัยสัก 15 ปีก่อนเนี่ยตอนยังไม่มีเมืองไทยนะครับเพราะว่าที่เมืองไทยยังฉีดไม่เยอะเท่าทุกวันนี้ หรือเท่าเมื่อสัก 10 ปีก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้วิธีการแก้ไขอะไรเท่าไหร่ ก็คือมีการคิดค้นคิดประชุมกันว่ามันจะแก้ยังไง ถ้าคนไข้ที่ตาบอดแล้วจะต้องมีโปรโตคอลยังไงบ้าง เพราะเป็นเรื่องซีเรียสเพราะว่าเวลาคนไข้ตาบอดเราไม่ค่อยกลับมา คือตาบอดแล้วมันจะเกิดถาวร แล้วก็มักจะการรักษาอะไรหลังจากนั้นน่ะมันไม่หาย เพราะว่าการตาบอดจะต้องรักษาในกรณีนี้มันเป็นเรื่องของเส้นเลือดที่อุดตัน เพราะฉะนั้นก็จะแก้ไขไม่ค่อยได้ สิ่งที่เกิดขึ้น complication นั้นเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรง เพราะฉะนั้นตอนนั้นนะก็เลยมีการคิดค้นวิธีการหรือมีการชะลอกันอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วตอนหลังก็มีวิธีการที่จะป้องกันยังไง ถึงจะให้การฉีดไม่เข้าไปในเส้นเลือด อันนี้เดี๋ยวจะพูดในคลิปต่อไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดหลังจากที่เราฉีดไฮยาลูแรนมาประมาณสัก 10-20 ปี complication รุนแรงก็คือการเข้าไปเส้นเลือด